สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวปืน Glock 34 นะครับ หรือ Glock 43 ตัวนี้เป็น Glock 43 Gen 3 นะครับ ก็เป็นปืนที่ ออกแบบมาให้มีสไลด์หรือว่าลำกล้องยาวกว่า Glock 17 นะครับ เดิมที่เคย ผลิตออกมาเป็นรุ่นแรกๆนะครับ ก่อนจะทำการรีวิวก็ถอด magazine ตรวจสอบปืนกันก่อนนะครับผม ปลด magazine ออกจะเจอกับ magazine ที่ว่างเปล่าไม่มีกระสุนนะครับ ดูในสไลด์นะครับ ข้างในตรวจสอบกันดูว่าไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ ลองเอานิ้วแหย่ดูก็ได้ แล้วก็ตรวจสอบด้วยการมองนะครับด้วย จากนั้นก็ดึงสไลด์ซ้ำๆอีก 2-3 ครั้งหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วลั่นไก แล้วค้างสไลด์อีกทีนึงนะครับ แบบนี้ นะครับ ตัวปืนตัวนี้ผมติดอุปกรณ์ที่เป็นเลเซอร์หรือเป็นไฟฉายด้วยนะครับ ตัวนี้คือ Glock GTL 22 นะครับ Glock Tactical Light 22 นะครับ มาแบบนี้เลยเป็น Official Tactical Light ของ Glock เองนะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดูด้วยนะครับว่าหน้าตาของปืนจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะ แบบนี้นะครับ ผมจะลองถอดตัวปืนให้ดูก่อนนะครับตัว Tactical Light เวลาติดตั้งเข้าไปก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาถอดก็ดันตัวล็อกลงข้างล่างแล้วสไลด์ออกด้านหน้าแค่นี้เลยนะครับ หน้าตาเขาก็จะแยกออกมาแบบนี้นะครับผม ปืนก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ส่วนของปืนนะครับจะมีสเปคอยู่คร่าวๆแบบนี้นะครับ สไลด์ลำกล้องนะครับของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 135 มม หรือว่า 5.31 นิ้วนะครับ แค่ลำกล้องข้างในนะครับ ไม่ใช่ทั้งสไลด์นะครับ น้ำหนักของปืนนะครับ เมื่อ ไม่มี magazine บรรจุอยู่ที่ 655 กรัมนะครับ ถ้ามี magazine เปล่าบรรจุอยู่ที่ 735 กรัม แล้วก็ถ้ามีกระสุนบรรจุเต็มนะครับ หนักอยู่ที่ 945 กรัมนะครับ ก็เป็นสเปคที่ค่อนข้างที่จะ คล่องตัวเลยนะครับ ถ้าลำกล้องยาวถึง 5.3 นิ้วแบบนี้นะครับ 5.31 ความจุของปืนตัวนี้ก็จุอยู่ที่ 10 17 19 24 31 และ 33 นัด แล้วแต่ magazine ที่บรรจุนะครับ ก็จะจำกัดความจุไว้ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็น standard ก็จะเป็น magazine ที่บรรจุอยู่ด้วยกันกับปืน Glock 17 นะครับ ซึ่งก็ frame ของเขาก็จะเป็น frame size เดียวกับ Glock 17 เลยนะครับ frame ด้านล่าง แต่ว่าส่วนที่ต่างคือสไลด์ด้านบนนะครับ ที่มีความยาวของสไลด์เนี่ยที่มีความยาวมากกว่าลำกล้องที่ยาวกว่านะครับ ส่วนของสไลด์ผลิตด้วยโลหะนะครับทำผิวเป็น carburizing นะครับ ก็เป็น ผิวที่บางคนเรียกว่า Tenifer นะครับ ก็จะเป็นผิวที่ทนการกัดกร่อนแล้วก็เหลี่ยมนะครับ โดยด้านบนตรงนี้จะมีการเจาะเนื้อสไลด์ออก ให้เห็นลำกล้องเพราะว่าน้ำหนักสไลด์มันมากเกินไปแล้วระบายความร้อนด้วยนะครับ ในการยิงต่อเนื่อง ส่วนปลายสไลด์ก็จะมีช่องระบายน้ำมันตรงด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็มีศูนย์ติดตั้งมาเป็น night sight นะครับ3จุด3จุดไม่3จุด3จุดนะครับ แบบนี้3 dot 3 dot แบบนี้นะครับ พูดเร็วไปบางทีขออภัยด้วยนะครับ ด้านข้างสไลด์มีชื่อนะครับ Glock 34 คือโมเดลออสเตรียนะครับ9x19 mm คันค้างสไลด์เป็นแบบเหลี่ยมเพชรนะครับ นูนสูง ปุ่มบน magazine เป็นแบบยังเล็กอยู่นะครับ ยังเล็กๆอยู่ แล้วก็หน้าโก่งไกมี ลายกันลื่นพร้อมกับรางติดอุปกรณ์ที่ผมติดให้ดูตะกี้ grip เป็นลาย 3 ร่องนิ้วนะครับ พร้อมลายกันลื่นแบบ Gen 3 ด้านหลังแบบนี้นะครับ strip รูร้อย lanyard กันตกกันหายแบบนี้นะครับ ผลิตในออสเตรียนะครับตัวนี้ ค้างสไลด์ก็ดันตัวนี้นะครับขึ้น เราค้างไว้แบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ ผมจะติดไฟฉายเข้าไปอีกนะครับ เพื่อความเท่ในการรีวิวเนาะแบบนี้นะครับ โอเค คราวนี้เราลองมาดูบริหารกลไกกันบ้างนะครับ ลองเคลียร์ปืนก่อน แล้วก็ลองกดลั่นไกดูนะครับ ส่วน Take Up นะครับ ก็มีประมาณหนึ่งนะครับ แล้วไปอีกหน่อยหนึ่งกลับมาจะเจอ wall แล้วถึงจะลั่นได้นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในกันบ้างนะครับ แล้วก็ดูลักษณะดีไซน์เป็นด้ามเต็มนะครับ ไม่มีเว้าข้างเว้าหน้าไม่มีแล้วนะครับ เป็นปืนที่ลำกล้องยาวกว่า 17 แต่ frame เดียวกับ 17 เลย โอเคนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับผม ถอดปืนนะครับ ก็อันดับแรกก็เอา magazine นะครับที่ไม่มีเนี่ยออกก่อนนะครับ ด้วยการกดปุ่ม magazine ตรงนี้นะครับเอาออกแบบนี้นะ กดลงไปนะครับ magazine ก็จะเด้งออกเอาออกแล้วนะครับ ดูในรังเพลิงให้เรียบร้อยไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ จากนั้นก็ลั่นไกหรือไม่ลั่นไกก็ได้นะครับ ผมจะถอดแบบลั่นไกนะครับ ไม่มีกระสุนแล้วนะ ลั่นไกนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลัง จับตัวล็อกนี้นะครับ เลื่อนลงข้างล่างทั้งสองฝั่งพร้อมกัน แล้วดันสไลด์ไปข้างหน้า แล้วก็เคาะออกแบบนี้นะครับ ปืนก็จะถูกถอดมาเป็นอิสระแล้ว เจอ guide rod นะครับ ขนาดยาวเลยนะครับ ยาวมากเลยแบบนี้นะครับ อยู่ข้างใน พร้อมกับลำกล้องที่ยาวนะครับ ยาวเลยนี่ก็เป็นลำกล้องที่ยาวถึง 5.31 นิ้วนะครับ ยาวกว่า Glock 17 ธรรมดา มีระบบนิรภัยคือนิรภัยเข็มนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นแป้น เมื่อเราเหนี่ยวไกเจ้าแป้นนี้จะถูกปลดด้วยการเหนี่ยวไกนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เวลาเราเหนี่ยวปุ๊บเจ้าแป้นนี้ก็จะขยับขึ้นข้างบนนะครับ แบบนี้ แล้วมันก็จะมายกตัวขึ้นเพื่อกดแป้นนี้เพื่อปลดเข็มให้ทำงาน แล้วก็การทำงานเป็นแบบ striker fire คือเข็มง้างรอไว้แล้วพุ่งไปชนท้ายกระสุนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน frame ของปืนนะครับ ก็จะเท่ากับ 17 เลยนะครับ ถ้าลองเทียบกันดูก็คือเป็น frame เท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะใช้โครงร่างเท่ากันหมดทั้งหมดนะครับ เดียวกันเลยแหละจริง ๆ แล้วนะครับ แต่ว่าด้านบนเนี่ยมันยาวกว่าเท่านั้นเองนะครับโอเค ประกอบกับก็เอาลำกล้องใส่เข้าไปก่อนนะครับ ลักษณะหงายด้านที่เป็นแหลมๆแบบนี้นะครับขึ้น แล้วก็เอา guide rod นะครับ ฝั่งที่เป็นฝั่งเล็กๆแบบนี้นะครับ หันเข้าไปข้างในแบบนี้นะ แล้วก็ดันนะครับเข้าไปในลักษณะนี้ ตัว guide rod เป็นแกนพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ แล้วเป็นสปริงแบน จากนั้นก็เอาตัวปืนนะครับกับสไลด์แล้วก็ frame ประกอบเข้ากัน แล้วก็ลองดึงสไลด์ถอยหลังนะครับ ลั่นไกค้างเลื่อนปืนนะครับ แบบนี้ ปืนก็จะอยู่ในลักษณะที่พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ลั่นไกนะครับนำ magazine เข้าตัวปืนแบบ magazine เปล่านะครับ ไม่มีกระสุน นี่นะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นปืนออกแบบมาเป็น duty ก็ได้นะครับ จะเป็นแนวแบบแข่งขันยิงเป้า ยิงสันทนาการ หรือว่าจะเป็นปืนใช้งานด้านยุทธวิธีก็ได้นะครับลำกล้องยาวถึง 5.31 นิ้วเลยนะครับ ยาวกว่า Glock 17 ทั่วๆไปที่ยาวที่ 4 นิ้วกว่าๆเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้านะ เรื่องสเปครายละเอียดลองไปดูใน description หรือ pin comment ได้นะครับว่า มีความผิดพลาดยังไงในการแจ้งรีวิวบ้างนะครับ ก็วันนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามาชมและคอมเมนต์กันอย่างสุภาพ แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.